คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลตะพงในอำเภอเมืองระยองครับวันนี้ครับ ผมตามเหลิขิตชาวบ้านในพื้นที่นี่นะครับเขาพาผมมาหาเก็บปลาซิวปลาสร้อยกันเพื่อจะเอาไปทำ อาหารพื้นบ้านโบราณของเมืองระยองครับนั่นก็คือปลาต้มเค็มแต่คุณผู้ชมต้องอดใจรอสักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราหาปลากันไปแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าปลาต้มเค็มเนี่ยโดยใช้ปลาซิวตัวเล็กเนี่ยเอามาทำอาหารพื้นบ้านเนี่ยเขาทำกันยังไงนะหน้าตารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่ตามผมไปดูนะครับ เช้าวันนี้ครับผมจะตามเฮียขิดชาวบ้านยายดาหมู่สามในตำบลตะพงแกจะพาผมไปลงอวนหาปลาซิวเอาไปทำอาหารพื้นบ้านกันในวันนี้ครับ อย่างเช่นบ่อลูกรังเก่าที่นี่เป็นจุดที่พี่ขิดลงอวนจับปลาซิวเป็นประจำเกือบจะทุกวันครับส่วนใหญ่เฮียแกจะลงอวนในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้นครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าปลาซิวที่นี่ค่อนข้างจะตัวใหญ่พอสมควรครับใช้เวลาเพียงไม่นานเราลงอวนกันเพียงแค่ครั้งเดียวก็ได้ปลาพอเอาไปทำอาหารพื้นบ้านครับวันนี้ เราจะไปรู้จักกับอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมของที่นี่นั่นก็คือปลาซิวต้มเค็มครับ
อ๋อก็ช่วงนี้
อ่า
มันช่วงหน้าแล้ง
ครับ
มันจะหาง่ายก็ไปหาตามที่แหล่งน้ำทั่วๆไป
อืม
เป็นบ่อสวนบ้างบ่อที่เขาขุดดินบ้าง
อ่าอย่างบ่อที่เรายืนอยู่นี่บ่อเป็นบ่ออะไรฮะเนี่ย
ใช่อ่าบ่อที่อันนี้เขาขุดดินขาย
บ่อขุด อ๋อบ่อขุดดินขายอ่าอ่าอ่าแล้วยังไงครับ
อ่า แล้วก็เราก็ไปช่วงเช้าๆเย็นๆเพราะช่วงกลางวันเราจะไม่เห็นปลา
อืม อ
เพราะปลาจะลงน้ำลึก
ืม
เพราะแดดร้อน
อ๋อ อ่า
เพราะช่วงเช้าๆเย็นๆปลาจะขึ้นมาลอยผิวน้ำ
เช้านี่สักกี่โมงเนี่ยเวลาเหียดัก
ก็พอสว่างนั่นแหละ
โอ้ยหกเจ็ดโมงนี่ก็ใส่กันแล้วใช่ไหม
อ่า อ่า
หกโมงนี่ก็สว่างแล้วแล้วถ้าช่วงเย็นอะเหีย
ใช่ใช่ ช่วงเย็นก็ เอ่อประมาณห้าโมงฟ้าๆไปนั่นแหละ
ที่ลงนี่ลงแบบเป็นเป็นอวนเล็กๆอย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะต้องตาเท่าไหร่อะไรยังไงลูกพี่
อ๋อมันมีอยู่มีอยู่สองขนาด
ความกว้าง อืม
ที่ใช้ดักดักปลาซิวปลาซิวตัวจะเล็กกว่าปลาสร้อยใช่ไหมปลาสร้อยจะโตฟ้า
อ่า โตกว่า
อ่าปลาซิวจะมีอวนดักอยู่สองขนาด
อ่าอ่า
คือมีหนึ่งจุดห้า
อ่า
คือเซนครึ่ง
เซนครึ่ง
เอ่อกับหนึ่งจุดสาม
อ่า และไอ้อวนเมื่อกี้ที่เราปลดกันเมื่อกี้เนี่ยนั่นอวนเท่าไหร่ตาเท่าไหร่เฮีย
อันนั้นหนึ่งจุดสาม
อ๋อเป็นอวนตาเล็กสุด
อ่า ใช่
ถ้าเล็กกว่านั้นแล้ว
ไม่มีแล้ว
ก็ไม่ติดด้วยเนาะ
เออก็ติดก็ติดปลาเล็กจัด
เป็นเลยอ๋อ
เออเล็กจัดก็ไม่น่าทานแล้ว
เห็นบอกช่วงนี้พี่เฮียขิดมีอาชีพหาปลาซิวขายมันราคายังไงเฮียขายกิโลเท่าไหร่อะไรไงขายกินกินตามบ้านเราเนี่ย
อ๋อขายตามบ้านนี่ก็โหลละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ
ทำแล้ว
ทำแล้วด้วย
ถ้าถ้ายังไม่ทำร้อยเดียว
ร้อยเดียวไม่ทำถ้าทำแล้วร้อยยี่ขายในบ้านแล้วถ้าออกข้างนอกกันลูกพี่
ขายในบ้าน อ๋อข้างนอกก็ อยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ห้าร้อยห้าสิบนี่ยังไม่ได้ทำ
ทำแล้วเหมือนกัน
ทำแล้วเหมือนกัน
ก็ก็เป็นเป็นบางบางคนก็ขาย
อาจจะถึงสองร้อยอ๋อราคาอยู่ช่วงนี้เนาะต้องเป็นช่วงนี้
อาจจะถึงสองร้อย ช่วงนี้แหละ
พี่ผมถามนิดนึงอย่างปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยมันจะหาอย่างนี้กินได้ทั้งปีไหม
ได้ทั้งปี
หน้าฝนหน้าหนาวก็ได้อะ
ได้ทั้งหมด
เพราะน้ำพวกนี้มันไม่ใช่น้ำ
และ แล้ว
เหมือนอย่าง
มันแล้วแล้วแต่ความสามารถของคนหา
อืม
คือเราก็จะจับเปลี่ยนก็หาวิธีเดียวนี่แหละ
อ่า
แต่ว่าก็ มันก็มีช่วงมียังหน้าฝนก็ช่วงฝนตก ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมันไม่เนี่ยมันก็ไม่ขึ้น
ช่วงปลาเรา ก็ไปดูปลามันจะขึ้นเนี่ยอย่างฝนตกน้ำลงปลาก็ไปเล่นน้ำเราก็ไปดักตรงที่มันเล่นอ่ะที่ปลาเล่นน้ำ
อืม เหมือนที่เราเห็นพวกปลาหมอปลาช่อนแท็ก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 บนถนน
อ่าใช่นั่นแหละนั่นแหละปลาซิวก็มาเล่นเหมือนกัน
อะไรแบบนั้นเหมือนกันอ๋อ
ใช่พอปลาซิวมาเล่นน้ำเราก็ไปดักตรงนั้น
เมื่อกี้เหียบอกว่าผมถามนี่เมื่อกี้เหียบอกว่าเวลาเราเราจะดักเราจะดักเช้ากับเย็นเช้านี่คือมันจะขึ้นลอยตัวไม้เห็นหลังอย่างนี้ใช่ไหม
เช้ากับเย็น ก็ลอยเป็นฝูงๆให้เราเห็นนั้น
โอ้ลอยเป็นฝูงเลยให้เห็นเลย
เป็นฝูงที่เป็นฝูง ก็ลอยยิบยับยิบยับยิบยับตามผิวน้ำ
แล้วเย็นก็เหมือนกัน
เย็นก็เหมือนกัน
ถ้าอย่างกลางวันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะได้น้อยเพราะว่าปลามันจะลงข้างล่าง
แทบแทบแทบไม่ได้เลยโดยซ้ำไป
อ๋อแต่ปลามันจะลงล่าง
อันนั้น นะ
เนาะ
ยิ่งน้ำลึกยิ่งโอกาสได้ยิ่งน้อย
อืม
แล้วก็มีกลางคืน
อืม
ที่จะได้คือกลางคืน
ที่ว่าได้ดีเลยช่วงมืดๆอืม
กลางคืนแล้วใช้ไฟ เราต้องการจะรู้ว่าตรงไหนมีปลาซิวเยอะเราก็ใช้ไฟสปอตเอไฟใช้ไฟไฟแบต
อ่าไฟไฟหัวเรา
ไฟหัวนั่นแหละ
อ่าแล้วมันยังไงเนี่ย
เราเปิดแรงๆหน่อย
อ่าแล้วยังไง
เปิดแรงๆแล้วก็ส่งลงไปในน้ำ ถ้ามันมีเยอะมันจะจะโดดกระโดดขึ้นมา
อ๋อมันจะมาเล่นไฟ
มันจะเหมือนคล้ายๆปลาทะเล
อ่ามาเล่น
มันจะล้าวไฟขึ้นมา
มันวิ่งเข้าหาไฟเหมือนไอ้หมึกหมึกกัน
มัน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 โดด
มันก็โดดหาเลย
มันโดดตกใจไฟแหละ
อ๋อ
นะ
อย่างนี้เลย
ถ้ามันโดดเยอะๆอันนั้นคือว่ามีปลาซิวเยอะ
มีแน่อ๋อ
มีแน่
หลังจากเราได้ปลามาแล้วให้ตัดหัวเอาขี้กับไส้ออก ล้างให้สะอาด ใส่น้ำลงไปในหม้อเล็กน้อย รอจนน้ำเดือด ให้ทุบหัวข่าอ่อนตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปครับ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยและน้ำปลา รอจนน้ำเดือด วางปลาลงไปในหม้อ ต้มต่อไปจนน้ำแห้ง ซึ่งช่วงนี้ห้ามใช้ทัพพีคนในหม้อนะครับ เพราะจะทำให้ตัวปลาเละนั่นเองครับ
ก็มาถึงก็ตัดหัวเอาขี้ออกแล้วก็ล้าง
ล้าง
อืมล้างให้สะอาด
ตัดหัวเอามีด
มีแค่
แคะออก อ่าแล้วก็ล้างให้สะอาด
ล้างสะอาด
อ่า
แล้วก็ตั้งน้ำ
ตั้งน้ำเดือด
ตั้งน้ำเดือด
ตั้งตั้งน้ำเห็นบอกว่าเมื่อกี้ผมเห็นน้ำไม่เยอะนี่ทำไมมันตั้งน้ำนิดเดียวเองเหรอ
ตั้งน้ำตั้งมากไม่ได้เพราะว่า
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวปลามจะเละ
อืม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 
แต่ตรงพอนิดๆพอจะท่วม
อ๋อวิธีทำก็คือไงพอเราทำปลาเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำ
ตั้งน้ำ
ตั้งน้ำแล้วยังไงต่อแม่
เอาเกลือใส่น้ำปลาใส่หน่อย
อ่า
แล้วก็ไข่หัวคา
ตะไคร้ข่า
อ่า
แล้วอะไรอีกหอมแดง
หอมแดงแล้วก็ขิงมันจะได้หอม
อ่าอ่าแล้วไงแม่ ก็ใส่ไป
อ่าพอเดือดเราก็ใส่ปลา
พอเดือดแล้วใส่ปลาเห็นบอกว่าวิธีการเอาปลาไปใส่เนี่ยมันจะมีวิธีเฉพาะเรามันยังไงแม่เราต้องวางเราเพราะเรามันจะคนไม่ได้ใช่ไหม
อ่า อ่ะ ไม่เราลองเลี้ยงตัวปลาไปเรื่อยๆเรื่อย
อ่า แล้วยังไงแล้วก็ปิดฝา
ๆปิดฝา
แล้วมันจะสุกไงโดยที่เราไม่คนก็คือให้ความร้อน
ปลามรอบแล้วอุขึ้น
อ๋อปลามันเล็กเนาะ
นะ
มันก็อันนี้ไม่ได้เนาะ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเก่าแก่โบราณของคนระยองอีกเมนูหนึ่งครับนั่นก็คือปลาต้มเค็ม ถ้าถามผมถ้าเราพูดถึงปลาต้มเค็มเนี่ยเราจะเคยเห็นแต่เป็นปลาตัวใหญ่ถูกไหมฮะจะเป็นพวกปลานิล อ่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอเป็นปลาใหญ่ที่เขาต้มกันน้ำท่วมๆสีดำๆแล้วก็ต้มจนเกล็ดมันเปื่อยกิน แต่ที่นี่ครับ กลับมาเป็นปลาซิว ปลาซิวปลาสร้อยที่เราเห็นกันอยู่ตามน้ำที่เราหากันง่ายๆกันเนี่ยครับที่เอามาลาบเอามาก้อยอะไรกันเนี่ยที่ทางอีสานเขานิยมทำกัน แต่คนทางนี้นะครับทางภาคตะวันออกเนี่ย เขาเอามาทำ โดยตัดหัวเอาท้องเอาเขี้ยวไส้ออก วิธีทำไม่ยากฮะตั้งน้ำ ทุบแค่ข่าตะไคร้หอมแดง น้ำปลาเกลือแค่นั้นเองใส่ปลาลงไปต้มแต่การต้มเขาเนี่ยมันจะมีเทคนิคนะครับว่าวิธีการทำเขาเนี่ย คือเขาจะเอาปลาวางจะไม่คนเพราะเขาใส่น้ำขลุกขลิก ต้มไปจนกระทั่งปลาสุกน้ำแห้ง รสชาติเหรอ ผมว่า มันเป็นเป็นปลาที่กินง่ายนะเพราะว่ามันจะเป็นปลาเล็กใช่ไหมฮะ กระดูกกับก้างมันเนี่ยพอเรากินแล้วต้มมันนานต้มมาได้สักพักนี่เคี้ยวได้หมด นี่แหละครับเป็นอาหารโบราณพื้นบ้านโบราณอีกอย่างหนึ่งที่หากินยากจริงๆ คือจะกินได้ในช่วงเทศกาลหรือว่าพี่น้องเขากลับมาเจอกันเยอะเนาะเขาจะทำกินกันที่ว่าพูดคุยกับชาวบ้านเขาบอกนี่แหละครับถ้าคุณผู้ชม อยากจะลองชิมแบบนี้ลองมาหาดูครับมาลองมาลองมาทำถามหาแถวแถวแถวพื้นที่ตำบลตะพงซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองระยองครับ